เอาลูกตัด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  ลูกไปตัด เราใจร้อน บอกอย่าแค่มันถึงจะได้ เดี๋ยวก็ซับ เม็ดแล้วก็ซื้อมันเลือกเป็นเม็ดล่ะ เออ เพราะว่าวันนั้นสามเม็ดไม่มีเนาะ เออสี่เม็ดเราซื้อสี่เม็ด ถ้าตัดนี่ประมาณประมาณเจ็ดสิบ ลูกละ สี่เลื่อน ลูกก็หนีนะครับ เนี่ยก็หนี
นี่ยางกันไหม
ลูกยาง
ยางจากไร
นี่
ไปเอามาไปไปไป
วันจะหนีมาบอกวันมาทำห้อง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคน มาอัปเดตต้นตะไคร้มาอัปเดตต้นไม้ในสวนเนาะนานแล้วไม่ได้อัปเดตเป็นอย่างไรบ้างที่ปลูกไป ปลูกวันก่อนรู้ไหมนี่ไงปลูกไอ้ ต้น โอ้ยมันมันติดเลยนะทุกคนปลูกได้สองเดือนได้ เขาเรียกต้นอะไรแก้วมังกรเหรอคะ
ย้อนกลับไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะทุกคนเราปูผ้ายางเนาะฝนตกช่วงนั้นณตอนนี้ฝนหยุดแล้วค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนเดิน ชมบรรยากาศในสวนเนาะจะเล่าประสบการณ์นะปลูกสารพัดพันไม้อันนี้เราก็ปลูกไม้แดงแล้วก็อันนี้จะเป็น แก้วมังกรนะคะทุกคนเอาไม้แดงนี่แหละเป็นที่ ที่อ่าเขาเรียกค้างของมันเนาะเพราะว่าแก้วมังกรมันจะต้องมีตัวยึดนะคะทุกคน เอามันติดแล้วเนาะมันติดแล้วค่ะทุกคนอันนี้เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นเราปลูกตะไคร้ไว้เมื่อปีที่แล้วก็ยังได้กินบางอย่างก็ปลูกเป็นปีบางอย่างนะคะทุกคนก็ปลูกได้หลายปีเนาะ เช่นตะไคร้นี่ได้สองปีนะคะทุกคนปลูกครั้งหนึ่งได้สองปีแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ปลูกเนาะเราก็ต้องซื้อสามหัวสิบบาทนะบ้านเราอ้าวบ้านเพื่อนตะไคร้เขาขายยังไงคะตะไคร้นะคะที่นี่สามหัวนะหัวใหญ่ๆสามหัวหัวเล็กก็สี่หัวสิบบาทนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนาะของเดียวนี้นะอ่าห้าบาทนี่แทบจะซื้ออะไรไม่ได้เนาะแต่ต้องซื้อเป็นบางอย่างนะก็สิบบาทนะคะทุกคนนั้นเราก็ดีว่าเราได้ปลูกเองเนาะบางอย่างเราก็ไม่ต้องซื้อ นะคะก็มีบางอย่างเราก็ซื้อไม่ใช่ไม่ซื้อนะคะทุกคน อ่าเท้าความไปนะคะเมื่อแปดปีที่แล้วเนาะเรามาปลูกต้นไม้ในสวนนี้นะคะช่วงนั้น เราค่อยๆปลูกไปปลูกไปแล้วก็มันมีช่วงอีกช่วงหนึ่งนะคะ เป็นช่วงโควิดเนาะเขาให้อยู่บ้านเราก็เข้ามาฝังตัวใน ในสวนนี่แหละคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำอะไรดีนะตอนนั้นนะคะทุกคนพอดีเลื่อน Facebook ไปเรื่อยๆนะทุกคนก็ไปเห็นเขาให้อ่าแจกต้นไม้ให้ฟรีสำหรับคน มีโฉนดเนาะเราก็ได้โฉนดไปสามสิบไร่ตรงนี้นะไป ไปขอนะคะเขาให้ฟรีเนาะกรมป่าไม้เขาแจกไม้ฟรีเนาะ เขาให้มาเราก็เลย ไปรับไม้มาไม้นั้นน่ะเขาให้มา ไร่หนึ่งเท่ากับเจ็ดสิบต้นนะคะทุกคนเขาให้ไร่หนึ่งเจ็ดสิบต้นก็สาม สิบไร่ก็หลายต้นเหมือนกันเนาะหาบไม้สมัยนั้นหาบไม้มาปลูกหนักก็หนักเนาะเหนื่อยก็เหนื่อย ย้อนกลับไปนะปัจจุบันนี้ คิดแล้วก็ไม่รู้ทำได้ขนาดนี้เนาะมันก็มีความสุขเนาะมันเหนื่อยไหมตอนนั้นมันหายเหนื่อยแล้วค่ะทุกคนเนาะก็เล่าให้ฟังอย่างหน่อไม้นี่เราก็หาบมาปลูกเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ก่อนเราไปหาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้เขาจะไปหาหน่อไม้ที่ป่ากันใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีป่าให้หาแล้วค่ะมันเป็นสวนของใครของมัน ถ้าเราเข้าผิดสวนมันก็เป็นการลักขโมยอะไรประมาณนั้นเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือมันจะต้องปลูก เพราะฉะนั้นเราก็เนี่ยหน่อไม้ที่เราปลูกปลูกเองนะคะทุกคนเนี่ยหน่อมาเริ่มเทิ่มอย่างนี้นะ นั่นในสวนเราก็ปลูกหลาย ๆ อย่างปน ๆ กันไปเนาะปลูกมะละกอมั่งปลูก มะม่วงมั่งปลูกไม้มั่งปลูก อ่าทุเรียนมั่งแต่ไอ้ที่ดูแลยากที่สุดก็คือเป็นต้นทุเรียน แต่ก็ไม่ยอมท้อค่ะไม่ยอมถอยนะคะ อันนั้นถ้าเราท้อเราถอยชีวิตเรามันก็เหมือนกับว่าอ่าไม่รู้จะไปต่อยังไง เราก็ทำถึง มันไม่มีความสำเร็จเท่าเทียมเพื่อน เราก็ไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบ แต่ว่าให้มันให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขแล้วมันมี สิ่งที่ทำไปแล้วมันได้นะคะ ทุกคนทำเกษตรน่ะอย่าไป หวังว่าเราจะรวย แต่ให้เราคิดว่าเราทำเกษตรแล้วอ่ามันมีแหล่งอาหารพอกินพอใช้อยู่แบบไม่เดือดร้อนไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะ นี่ก็คือการทำเกษตรคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้แม่ลูกสี่ต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ แล้วเอาไว้คลิปหน้า ว่าจะพาไปที่ไหน